ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่าน วันนี้ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของพรชัย ชาแนล วันนี้พรชัย ชาแนล จะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญกษาปณ์ ชนิดราคา 10 บาท 2 สีนะฮะ ชนิดราคา 10 บาท 2 สี วันนี้ ที่พรชัย ชาแนล นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน จะเป็นเหรียญกษาปณ์2สี 10 บาท 2 สีนะฮะ ที่มีจำนวนการผลิตค่อนข้างน้อย ติดอันดับ 2 ของเหรียญกษาปณ์2สีนะฮะจำนวนการผลิตน้อยติดอันดับ 2 ของเหรียญกษาปณ์2สี จะเป็นพศอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะครับ เหรียญกษาปณ์ชนิด ราคา 10 บาท 2 สีพศนี้นะฮะ ซึ่งมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 970,000 เหรียญนะฮะ 70,000 เหรียญ เพื่อนๆมีกันหรือยังเอ่ยครับ ตอนนี้ที่ทราบเท่าที่ทราบมานะมีราคาแล้วนะมีราคาซื้อขายกันแล้ว เห็นไหมฮะ กล้องชัดไหมเอ่ยครับ ครับกล้องชัดไหมเอ่ย เหรียญนี้ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 970,000 เหรียญ วันนี้ พรชัย ชาแนล มีเวลาทำคลิปก็เลย ถือโอกาสนำเหรียญกษาปณ์2สีชนิดราคา 10 บาท ปีพศ 2541 ซึ่งเป็นเหรียญที่ติดอันดับ 2 ของเหรียญ10 บาทนะฮะ ซึ่งจัดอยู่ในเหรียญกษาปณ์ที่หายากแล้วนะฮะ ครับ เพื่อนเพื่อนท่านใดมีอยู่สะสมอยู่กับ ตัวแล้ว ก็ถือว่า ท่านเป็นผู้โชคดีอยู่นะฮะที่มีเหรียญรุ่นนี้อยู่กับตัว ส่วนตัวของพรชัย ชาแนล ก็มีสะสมอยู่บ้างนะฮะ ตอนนี้ อยู่กับพรชัย ชาแนลแล้วประมาณ 17 เหรียญเห็นจะได้นะฮะครับ ที่จริงแล้วพรชัย ชาแนลอ่ะชอบสะสมอยู่แล้ว ก็ หาเองบ้าง ซื้อต่อจากนักสะสมบ้าง ชาวบ้านบ้าง ครับ กว่าจะได้เหรียญกระสาบรุ่นนี้ มาเก็บสะสมไว้นะ ที่จริงแล้วต้องบอกว่า10 ปีแล้วฮะ10 ปี ก็ถือว่าหายากแล้วนะหายาก แล้วเขาก็มีราคาซื้อขายกันด้วยแล้วนะฮะเหรียญรุ่นนี้ครับ970,000 เหรียญฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญผ่านใช้นะฮะ ที่พรชัยมีอยู่นี่เป็นเหรียญผ่านใช้เกือบทั้งหมดแต่เขายังดูดีอยู่นะตัวหนังสือยังมองเห็นนะฮะ ยังมองเห็น เหรียญนี้รู้สึกว่าจะเก็บไว้ น่าจะเป็นปีที่8ที่9แล้วนะฮะ คือตัวของพรชัย ชาแนลเนี่ย ศึกษานะศึกษาเหรียญกระสาบมาว่าเหรียญรุ่นนี้ ผลิตมาจำนวนเท่านี้ เหรียญพศนี้ผลิตมาจำนวนเท่านี้ คือศึกษาและจดจำไว้ก่อนแล้วนะฮะ ก็เลยเก็บสะสมมาเรื่อย มีโอกาสก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับคนใด ท่านใดคนใดที่ดูคลิปดูช่องของพรชัย ชาแนลอยู่ กรุณาฝากกดติดตาม พรชัย ชาแนลด้วยนะฮะ พรชัย ชาแนลจะมี เหรียญกระสาบ ที่หายาก จะคละเคล้าหมุนเวียนกันไปนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าๆจะมีเหรียญเก่าเหรียญโบราณ ที่เลิกใช้เลิกผลิตเลิกใช้แล้ว มาให้เพื่อนๆได้ชมนะ เดี๋ยวเราจะมีเหรียญ หมุนเวียน ปั๊มผิดพลาดอะไรประมาณนั้นนะฮะ ที่จริงพรชัยซื้อมาขายไปอยู่เรื่อยๆนะฮะเรื่องเหรียญกระสาบ คือชอบอยู่แล้วแต่ เหรียญรุ่นใดชนิดใดพศใดที่พรชัยเก็บไว้ได้เยอะๆซื้อเข้ามาได้เยอะๆพรชัยก็จะขายออกไป เพื่อมีต้นทุนมาซื้อต่อ เป็นเรื่องของเรื่องราวของคน สะสมเหรียญเล่นเหรียญนะใช้คำว่าเล่นเหรียญสะสมเหรียญนะฮะครับ เดี๋ยววันหน้าจะนำเหรียญ พระเศียรเอียงนะมาให้ท่านเพื่อนๆ แฟนช่องของพรชัย ชาแนลได้รับชมกัน คลิปนี้ดูเหรียญปี 41 ไปพลางๆก่อนนะฮะ เหรียญนี้ผ่านใช้นะ บาง <coughs> ช่องบางท่านบางเพจนะ บางช่องเขาก็ประกาศรับซื้อ เหรียญหนึ่งประมาณ 30 40 50 บาทนะ ถ้าเกิดว่าเราขายให้นักสะสมระดับ ประเทศไทยแล้ว เราทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วนะว่าเหรียญนี้ ไม่น่าจะเกิน 50 บาท ครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใด อยากได้ราคาสูงกว่านี้มากกว่านี้ คงต้องแบบ หาซื้อขายกับเพื่อนนักสะสมกันเองนะไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่า เหมือนแลกเปลี่ยนกันนะแลกเปลี่ยนกันชม ซื้อไปในราคาเท่านั้นเท่านี้แต่ถ้าเกิดว่าเราขายเองนะเราก็จะได้ราคามากกว่านี้ บางเพจซื้อ10 บาท15ซื้อ15 บาท20 บาทเองนะครับ แต่แนะนำเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปขายนะถ้ามีอยู่ เพราะเหรียญนี้อนาคต ราคาสูงอยู่แล้วฮะ คืออยากจะบอกเพื่อนๆว่าเหรียญกระสาบชนิดที่ผลิตออกมา ไม่ถึงล้านเหรียญเนี่ยนะครับยังไงก็ให้คิดเลยว่า อนาคต วันหน้าราคาสูง อยู่แล้วนะครับนะถ้ามีให้เพื่อนๆเก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวถ้า พรชัย ชาแนล พร้อมเมื่อใด พรชัย ชาแนลอาจจะประกาศรับซื้อเองจากเพื่อนๆชาว YouTube ช่องของพรชัย ชาแนลก็ได้นะครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญติดอันดับ2ไม่นับเหรียญปี 2533 นะเหรียญนั้นคงไม่ต้องนับแล้วนะฮะ อันดับหนึ่ง ก็จะเป็นเหรียญ ปีพ.ศ. 2531 ซึ่งตัวของพรชัย ชาแนลเนี่ย เพิ่งจะขายไป เมื่อเดือนก่อนนะเดือนก่อนๆประมาณเดือนกับ2 เดือนนะจะมีอยู่ประมาณ 5-6 เหรียญ พรชัย ได้ ขายไปให้เพื่อนๆนักสะสมด้วยกันนะครับ เอาไว้เดี๋ยวถ้าพรชัยได้ปี 2531 มาอีกเมื่อไหร่เดี๋ยวพรชัยจะ เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับวันนี้ดูปี 2541 ไปพลางๆก่อนนะครับนี่คือเหรียญผ่านใช้นะฮะเหรียญผ่านใช้ 17 เหรียญฮะอยู่กับพรชัย ชาแนลนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากสอบถามเหรียญกระสาบชนิดใด ให้ติดต่อพรชัยได้นะพรชัย ชาแนลยินดีถ้าเกิดเหรียญไหนมีเก็บไว้เยอะๆพรชัย ชาแนลจะแบ่งปันเพื่อนๆ แฟนช่องของชาว พรชัย ชาแนลนะครับ ถ้าพรชัย ชาแนล มีที่ท่านต้องการแล้วเดี๋ยวพรชัย ชาแนล จะแบ่งปันให้สะสมนะครับ เห็นกันหรือยังครับ ดูกันนะฮะครับเหรียญนี้ บางครั้งบางทีก็อาจจะไม่ชัดสักเท่าใดนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะฮะครับ ให้ดูกันใกล้ๆเลยครับ เดี๋ยวพรชัยมีเวลานะพรชัยจะ <coughs> มาลง คลิป ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดู กันว่าเหรียญรุ่นนี้ผลิตน้อยหายากเหรียญรุ่นนี้มีจำนวนการผลิตเท่าไหร่เท่าใดชนิดราคาใดครับ แต่ก็เชื่อนะว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่เกี่ยวกับช่องของเหรียญเนี่ย เพื่อนๆอาจจะมีกันแล้วนะครับ อาจจะมีกันแล้วครับ แต่เมื่อพรชัย ชาแนล <coughs> ชอบในเหรียญกระสาบ ก็เลยคิดว่าอยากจะทำช่องเพื่อเหรียญกระสาบนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เพื่อนใดชอบใจ ช่องของพรชัย ชาแนลนะฮะดูแล้วมีความรู้เล็กๆน้อยๆหรือมีพรชัยมี เหรียญที่มาแบ่งปันให้ดูได้พรชัยจะเอามาลงคลิปบ่อยๆนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้พรชัย ชาแนลด้วยนะฮะ ผมจะพยายามนะหาเวลามาทำคลิปที่จริงแล้วเนี่ย ตัวของพรชัย ชาแนลเนี่ย มีเหรียญกระสาบอยู่หลาย ชนิดนะ จะเป็นที่ราคา1บาท2บาท 5 บาท 10 บาท ที่ติดอันดับอยู่นะที่ปั๊มผิดพลาด ที่ เป็นเหรียญพระเศียรเอียงอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะพรชัยเนี่ย ศึกษาลู่ทางมาแล้วกว่า10 ปีนะ ครับศึกษาลู่ทางมาแล้วกว่า10 ปี เมื่อเห็นเมื่อเจอพรชัยก็จะเก็บไว้ บอกซื้อตามชาวบ้านมั่งตามเพื่อนร่วมงานมั่งนะครับ ก็มีสะสมไว้ค่อนข้างจะหลายรุ่นหลายพศเหมือนกัน เพื่อนๆท่านใดที่มีสะสมมาแล้วส่งข่าวให้รู้บ้างนะฮะครับ วันนี้ พาเพื่อนๆมาดูเหรียญ10 บาท2สี ปีพ.ศ. 2541 41 เดี๋ยวโอกาสหน้าคลิปหน้า พรชัยจะหา เหรียญชนิด10 บาท2สีเหมือนกันแต่จะเป็นพ.ศ.ใดนั้น เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามชมนะครับ วันนี้ เวลาหมดเวลา พรชัย ชาแนลขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ